มีธรรมะบรรยาย นะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร นะผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ผู้ที่จะนำไปอยู่ในโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเพื่อการไถ่ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจ ธรรมที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ นะคือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการ นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค นะประทับอยู่ที่นิโคธาราม นะใกล้พระนครกบิลพัส นะสมัยนั้นนะมีภิกษุมากรูปได้กระทำจีวรกรรมของพระผู้มีพระภาคนะด้วยหวังว่าพระผู้มีพระภาค ทรงทำจีวรสำเร็จแล้วเนี่ยจักเสด็จหลีกไปสู่ที่จาริก โดยล่วงสามเดือน นะ พระเจ้ามหานามะ สักยราชได้ทรงสดับข่าวว่าภิกษุมากรูปกระทำจีวรกรรมของพระผู้มีพระภาค ด้วยหวังว่าพระผู้มีพระภาคทรงทำจีวรสำเร็จแล้วจักเสด็จหลีกไปสู่ที่จาริก โดยล่วงสามเดือน พระเจ้ามหานามะเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงสวายบังคม แล้วนั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้ยินว่าภิกษุมากรูปกระทำจีวรกรรมของพระผู้มีพระภาค นะ ด้วยหวังว่าพระผู้มีพระภาคทรงทำจีวรสำเร็จแล้วเนี่ยจักเสด็จหลีกไปสู่ที่จารึก โดยล่วงสามเดือน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องนี้หม่อมฉันยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้รับมาเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคว่า อุบาสกผู้มีปัญญาเนี่ยพึงกล่าวสอนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนักอย่างไร นี่คือสิ่งที่ พระเจ้ามหานามะ ทูลถามพระผู้มีพระภาค ดูก่อนมหาบพิตร อุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการ ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ มีศีลที่พระ อริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาดเป็นไปเพื่อ สมาธิ ดูกรมหาบพิตร อุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แหละพึงถามอย่างนี้ว่า ท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในมารดาบิดาอยู่นะ อุบาสกนั้นก็พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าท่านแม้จักกระทำความห่วงใยในมารดาบิดา ก็จักต้องตายไป แม้ท่านไม่จักทำความห่วงใย ในมารดาบิดา ท่านก็จักตายไปเหมือนกัน ขอให้ท่านจงละความห่วงใยในมารดาบิดาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาบิดาของเราแล้ว ก็ให้ถามเขาอีกอย่างนี้ว่า ก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภรรยาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในบุตรและภรรยาอยู่ ก็ให้พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา แม้ท่านจะกระทำความห่วงใยในบุตรและภรรยา ก็ต้องตาย แม้ท่านไม่จักกระทำความห่วงใยในบุตรภรรยา ก็ต้องตายเหมือนกัน ขอให้ท่านจงละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของเราแล้ว ก็ให้พึงถามเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ถ้าเขาตอบว่าเรายังมีความห่วงใยในกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่ ก็ให้พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า กามอันเป็นทิพย์ดีกว่าประณีตกว่า กามอันเป็นของมนุษย์ ขอให้ท่านพรากจิตให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์เสียเถิด แล้วน้อมจิต ไปในพวกเทพชั้นมหาจตุราชิกะเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้วจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นจตุมหาราชิกะแล้ว ก็ให้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ยังดีกว่าปราณีตกว่า นะ กว่าพวกเทพชั้นมหาจตุราชิกะ ขอให้ท่านจึงพรากจิตออกจากเทพพวกชั้นมหาจตุมหาราชิกะเถิด แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์เถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราเนี่ยออกจากพวกเทพชั้นจตุมหาราชิกะแล้ว จิตของเราน้อมไปในเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว ก็ให้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นยามายังดีกว่า ปราณีตกว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ไล่ไปเลยพวกเทพชั้นดุสิตก็ยังดีกว่าประณีตกว่า พวกเทพชั้นยามา พวกเทพชั้นนินมารดีก็ยังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพชั้นดุสิต พวกเทพชั้นปรนิมมิตวัสวตี ยังดีกว่าประณีตกว่า พวกเทพชั้นนิมมานรดี พรหมโลกยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ขอให้ท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเถิด แล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว จิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว ก็ให้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ แม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ยังนับเนื่องในสักยะ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพรหมโลก แล้วนำจิตไปในความดับแห่งสักยะเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพรหมโลกแล้ว เรานำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักยะแล้ว ดูก่อนมหาบพิตร อาตมาภาพไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกับ อุบาสก ผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้ กับภิกษุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นจากวิมุตติเหมือนกัน นะ นะพระสูตรนี้นะ หลังจากที่ได้กล่าวธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการแล้วนะก็คือ นะมีความเลื่อมใสในพระพุทธนะในพระธรรมในพระสงฆ์และก็มีศีลที่พระอริยเจ้าไม่ขาดเป็นไปเพื่อสมาธิแล้วเนี่ย ก็ให้คุย กับ อุบาสกนะผู้ป่วยไข้ นะได้รับทุกข์ นะให้ ให้ละ ให้ละ สิ่งที่ยังยึดมั่นถือมั่นไปเป็นลำดับ ละจากบิดามารดานะเมื่อละจากบิดามารดาแล้วก็ให้ละในบุตรภรรยาเมื่อละจากบุตรภรรยาแล้วก็ให้ละกามคุณห้าของมนุษย์ไปสู่ ไปสู่กามอันเป็นของทิพย์ของเทวดาแล้วก็ละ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  นะจากเทวดาในชั้นต่างๆไปจนถึงชั้นพรหม นะเมื่อถึงชั้นพรหมแล้วก็ให้ละในความเป็นพรหมและให้น้อมจิตไปในความดับแห่งสักยทิฏฐิ นะ นี่คือการ บอกกล่าว แนะนำ นะอุบาสกนะผู้ที่กำลังเจ็บป่วยไข้ที่กำลังใกล้จะทำกาละ ให้ละความยึดมั่นถือมั่นนะจากหยาบไปสู่ความเป็นละเอียดนะสุดท้ายก็ละทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปสู่ความละแห่งสักยทิฏฐินะ นี่คือพระสูตรที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ ขอให้ติดตามพระสูตรที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปครับ